สวัสดีครับ พวกเราทีม Bualoitech ทีมที่มุ่งเน้นเพื่อที่จะพัฒนาตัว AI สำหรับการศึกษาครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ขอเกริ่นจากปัญหาที่ว่าเด็กไทยส่วนมากทุกวันนี้ ยังไม่สามารถที่จะพูดหรือว่า speaking ภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพมากพอครับผม ซึ่งหลังจากที่ทีมเราได้ทำการลงพื้นที่แล้วก็สอบถามปัญหาหรือต้นตอเนี่ย เราก็รู้ว่าปัญหาเกิดจากการที่พวกเขาไม่มีคนพูดด้วย นั่นจึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทีมของเราได้พัฒนาตัว AI ที่จะคอยพูดภาษาอังกฤษให้กับนักเรียน โดยมีฟีเจอร์สำคัญอยู่ 3 ส่วนก็คือจะเป็นเพื่อน AI แล้วก็การประมวลผล แล้วก็ตัวของแดชบอร์ด ซึ่งตัวหัวข้อตอนนี้เนี่ยเราก็มีอยู่ประมาณ 40 หัวข้อ แล้วก็ ตัวประเมินผลเราจะประมวลผลเป็น 2 ด้านด้วยกันก็คือ IELTS แล้วก็ CEFR ส่วนด้านของตัวแดชบอร์ดก็คือเราจะทำให้คุณครูสามารถติดตามผลของนักเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาการหรือว่าเรื่องของจุดด้อยของนักเรียนที่มีนะครับ ทางด้านของ business model เนี่ยตอนนี้เราเล็งที่จะขายอยู่ 3 ช่องทางด้วยกันนั่นก็คือ 1 คือ B2C 2 คือ B2B แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือจะเป็น affiliate หรือว่าการฝากตัวแทนจำหน่ายขายครับผม ซึ่งตัว financial projection เนี่ยก็คือเราจะเริ่มจากสถาบันสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็ค่อยขยายไปยังสถาบันอื่น ๆ ในประเทศไทย แล้วก็ไปยังต่างประเทศครับผม โดยตอนนี้เนี่ยก็คือเราได้พัฒนาตัว prototype แล้วก็นำออกสู่ตลาดไปทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการขยายตลาดไปยังกลุ่มเป้าหมายต่างๆ แล้วก็พัฒนาแล้วก็เก็บ feedback เพิ่มฟีเจอร์ครับผม ซึ่งช่องทางการติดต่อของเราเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ผ่านทาง LINE Official หรือไม่ก็จะเป็นทางของเบอร์โทร สามารถโทรติดต่อพวกเราได้เลย นอกจากนี้เราก็ยังมีอีเมลของบริษัทที่สามารถติดต่อแล้วก็ใช้ในการสื่อสารกันได้ครับผม ขอบคุณครับ